Vlog นี้ของฟ้าจะเป็น vlog วันชิลๆไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนไกลนัดเจอสหายที่ห้างนั่นแหละ กระเป๋าแขกรับเชิญหลุด
อ๋อมันติดไงวะ
และแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือ คุณแม่พันธุ์
มันติดไงวะ
เปิดบอกว่าด้วยแบบกระเป๋าอีแบมหลุดเด้อคือว่าจริงๆวันนี้เรานัดกันกี่คนวะ
ไม่แน่ใจอ่ะกี่คนวะ10 คนวะ9 คน
มีมึงมีกูมีฮาร์ด
9 ก็คือทุกคนอยู่อีออน
เออใช่คือถ้าอีออนมึงดูคลิปอยู่นี้นะเขามากันทุกคนยกเว้นมึงอะ ไหนขอดูกระเป๋ามึงหน่อยมึงมันก็ไม่เห็นว่ากระเป๋ามึงเจ๊งอะเอาจริง
มันไม่สวยมันไม่มีตรงนี้อะมึงเข้าใจ
แต่คือแค่มึงมันก็เยอะแยะเบิกบานมากแล้วเว้ย
เฮ้ยแต่อันนี้น่ารัก
เอาดิสีสวย แบมว่าตั้งแต่เราเจอกันมาได้แก่นสารอะไรบ้างหรือยัง
ได้แต่ช้อปปิ้งค่ะทุกคน
โอ้ยโคตรจะได้ไหนโพสท่า2 ที สะบัดผม2 รอบ สุดยอดไปเลยใครชนะที่ยังไม่ได้สแกนออกช่างแม่งเหรอเมื่อกี้ไม่สแกนเข้าน่ารักปะ ถามจริงหอมมาก
น่ารักก็เซลล์
อยู่ในจุดที่เดินหยิบรองเท้ามาดม ตอนนี้ใช้สมุดอีกอุ้ยดอกมาอีกคนนึงแล้ว
ถ่าย สวัสดีค่ะ
ของอีดอกตามมึง
เป็นโดนไอ้นี่มา
เดินมาว่าโดนต่อย
เสียงดังมากโอ้ยมาอีกแล้วแขกรับเชิญทั้งหลาย
ไหนมึงบอกเรียบง่าย
ใครนี่ดูไอ้เนี่ยเดินมาค่ะ
เห็นตาอย่างเคยเห็นมีมในทวิตว่าที่ว่าบอกว่าแต่งตัวง่ายไปเจอเพื่อน
เห็นฟ้าก่อน
มึงสูงขึ้นอ่ะ
สูงขึ้นอะไรอ่ะ
มึงสูงขึ้น
เออนิดนึง
มึงใส่รองเท้าใส่ส้นปะเนี่ย
ไม่ก็นิดนึงอ่ะ
ไม่กันนิดนึงมึงคือตอนนี้น่าเกลียดมากเราเสียงดังมากในอีพีเรา
แล้วทำไมมือต้องมาถ่าย vlog
ก็คือว่าวันนี้เรามาเพื่อหาแต่ใครก็คือมาที่หลัง
เลยว่าจะเป็นกินเลี้ยงฮาร์ทที่ไม่มีฮาร์ท ฮาร์ทมาไม่ได้
แล้วมารีอ่ะ
มา
ที่มารีมานี่
มารีมาดิ
แนนก็มาแล้วแนนอยู่ไหนอะ
อ่ะคือ
แนนก็มา
4 โมงไอสัตว์ตอนนี้3 โมง
คืออันนี้ประโยคนะแต่วันนี้หยกปวดฟันคุดคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช่ก็เลยแบบว่าอาจจะพูดน้อย
ไม่ใช่อะไรนะทุกคนคนอื่นเขาไม่ได้พูดหรอกเยี่ยที่พูดมา
มึงฟังกูก่อนกูลืมบอกก็คือหยกอ่ะเป็นฟันคุดไอ้เขาเล่นนะผ่าฟันคุดมาคืออาจจะพูด
ไม่ได้ผ่าแต่ฟัน
เออนั่นแหละพูดผิด
ฟันคุด
จะบอกว่ามันกินไม่ได้
ไม่ปวดเลย
ทำไมมึงพูดคำว่าเราอ่ะ
หยกมึงไม่เป็นไรเว้ยกู
คุยกับหยก
ยังแดก
ไม่ได้คุยกับมึง
ใครเหมือนว่าจะบอกว่าคือเราไปเปิดใน Facebook ใช่ไหมเลื่อนไปก็คือเจอแต่ว่าแม่ฟ้าแท็กฟ้ามาตลอดว่าแบบวันนี้ไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยก็คือเห็น
อันนี้
ตลอด
ไม่เอาแล้วไม่ชื่อช่องฟ้าอย่างไรสไตล์แล้วมึงเปลี่ยนเป็นอ้ำชุติการไลฟ์สไตล์ไปเลยอะ
ยกช่องให้มึงป้าหยกเหนื่อยแล้ว อย่าพาป้าหยกเดินเยอะ
ป้าไปนั่ง
ไปนะหาที่นั่งกันเมากันไหม
เราควรจะหาที่ที่อยู่เป็นแหล่งๆเว้ยเฮ้ยกูรู้แล้วหน้าสตาร์บัคมันมีที่นั่งอ่ะ
หน้าซาร่านะ อ่ะปากโก
ไป
อยากได้กระเป๋า
เจอกันนะคะช่องอังชุติการไลฟ์สไตล์กูยกช่องให้มึงเลย แย่งกูพูดเก่งมาก
จะบอกว่าคิดถึงแม่หน่อยมากๆนะคะ ก็คือไม่ได้เจอกันนานมากสวัสดีแม่ด้วยค่ะ
ใช้สีตาแทนความคิดถึงอะ
โอ้ยฟ้าน่ารักว่ะมึงซื้อชุดที่ไหนวะ
ลามินยอน
กูชอบชุดที่มึงไปเที่ยวหลายที่มากคือกูเห็นแบบคือกูเล่นเฟซใช่ไหมแล้วมันจะไปแท็กมา
เอาแม่กูแท็ก
ซื้อไอ้นะเขาเรียกชอบเดทอะ
สีอะไร
ขาวสีขาวอะ
อันไหนวะ
ไม่รู้อะแต่ว่า สวย ยาวๆหน่อย
ก็คือสวยอ่ะมึงใส่อะไรก็สวยบ้าวะ
อีฟ้าบอกว่าตอน11 โมงครึ่ง
มึงเดินเดิน
เจอกันบ่ายโมงนะคือแบบเหมือนย้ำกูอะแล้วตอนนั้นอะกูยังไม่ได้เขียนคิ้ว ดูแมสกับชุดก็ต้องสีเดียว
แมทช์กันซึ่งอะไรแบมเรียกดอกใดดอกของปลอม
เดี๋ยวนี่คือพอซื้อกระโปรงแล้วคือได้แมสมาด้วย
เขาแถม
เอ้ยทำไมดีอะ
เขาบอกว่าลูกค้าสวยเขาก็เลยให้
โอ้โหเหี้ยยัง
ไม่อีแบมไปลองเสื้อครึ่งนมมา
โอ้ยเชี่ยนางแซ่บอยู่นะ
มือคือกูใส่อะ
อะไรใครทำนมมา
มึงไม่มีที่นั่งอ่ะทำไงดีอ่ะ
ไปหาร้านนั่งตลาดข้างบนก็ได้
สีผมมาเนี่ย
โอ้ยดูออกสักทีไม่มีคนทักเลยเสียใจ
กูทัก
อย่าอะไรวันนั้นเจอไม่
มินทำสีผมมาหรอ
พูดไม่ทันพวกมันนายกโทษที
เขาปวดขาโยกอะ
ตอนนี้หยกกับคมบอกว่า กูมาทำอะไรที่นี่
หยก
แต่คือร้านคิวคิว
นี่ไงเอ้าอยู่ข้างล่างนี่ว่ะเอ้ย
ข้างบนมันมาข้างบน
ข้างนี้ตรงอีร้านนี้ร้านนี้
อาเถียกันเข้าไป
ร้านนี้จะมีใครซื้อไหมอะ
อีฟ้า
ไอ้กูกิน
โอเคงั้นก็
แต่คือเรามากันฝูงนึงกินแก้วเดียวนะ
ปากกูเลอะว่ะ
ตอนนี้เราก็มารอเพื่อนๆนะมารอกันที่ร้านมิสเตอร์คิวนะคะร้านอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะของเซ็นทรัลปิ่นเกล้าติดกับตรง
มึง
EDC เลยนะคะถ้าใครจะมาแล้วหาทางไม่ถูก
ตีนอะ
เออ
ตรงมาตรง
เราก็ให้ดูบรรยากาศรอบ
เลื่อนที่แบบเป็นสองฝั่งอะมึงลงฝั่ง
เอาที่แขกรับเชิญค่ะ
มึงลงฝั่งลงใช่ไหม
เนี่ยค่ะ
เลี้ยวซ้าย
ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นเป็นที่นั่งคล้ายๆห้องน้ำนะคะ แล้วก็คือเรียกว่าบรรยากาศก็โอเคนะ มันแบบที่นั่งมันก็โอเคแบบสะดวกอะ
เอ้ยกูเห็นมึงแล้วอะ
ฮะไหนวะ
บอกมืออยู่
มึงบอกมึง bye bye ใครนะ
ไม่ใช่
ก็มาตั้งนานนี่โปรโมท IG ตัวเองยัง
อ๋อ
นั่นแหละมึงก็ลงมา
กูตัดทิ้งไม่แปะให้หรอก
เลว
มันลงว่าช่องมึงจะได้ลองจริงๆเหรอก็ไม่ได้ลอง
เดี๋ยวมันก็ลง
นี่ใครเนี่ยฮาร์ดเหรอ
ฮาร์ดมั้ง
ไม่แล้วค่ะอีกแขกรับเชิญ
อันนี้ใครอ่ะ มาแล้ว
ตบมือให้แขกรับเชิญ
สวัสดีค่ะ
เสียงดังมาก
อุ้ยจริงเหรอ อีมินเป็นช่องยูทูบอีมิน
วันนี้เรามาเพื่อส่งคนเนี้ยขึ้นดอย
ขึ้นดอยรับน้องขึ้นดอย
ดอย
มึงหันกล้องมาดิให้ดูความพิธานมารับหน่อย เนี่ยทุกคน
สวัสดีจ้า
ทำไมอีฮาร์ดเหมือนเด็กปี3แบบรุ่นพี่
วันนี้มา
ฮาร์ดเหมือนรุ่น
ส่งคนนี้ขึ้นดอย
ก็คือคนนี้นะคะ ก็เป็นแขกรับเชิญของอีกช่องหนึ่งของแอนนาอีกคนหนึ่งของช่องเรานะคะ
ช่องกู
ช่องกู
ไม่คือว่าช่องกูแต่ว่าอ้าวยึดไปแล้ว
พีท
ใช่
แล้วจุดเนี้ยก็มีคนหนึ่งคือว่าเห็นกินไม่ไหวเขาดังฟันคงฟันคุเลยกูไม่สนแล้วนะ
เชี่ยว
ก็คือหิวแล้ว
ไอ้เหี้ยหยก
หยกก็คือเคยเป็นตำนานกินข้าวสองจานนะแต่ตอนม.3ก็คือมันพูดกับกูว่าหิว
โอ้ย
ยังไม่ถึงครึ่ง
อะไรเงี้ย
แต่เบาๆหน่อยคือกูจะบอกว่าไม่ใช่แค่พวกเราคิดคนเดียวนะยี่หาหันว่าแบบมึงซื้อแก้วเดียวเองเหรอ
กระเพาะเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พบกับอ้ำแล้วก็มีนอีกเช่นเคยนะคะ
ทำ ตั้ง
อยู่ในช่องอ้ำ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำงาน
ค่ะ
อีเวนต์ ค่ะก็คือ
สำหรับคำถามแรกนะคะมิ้นท์กับอ้ำ
แป๊บนึงกูยังไม่ได้เปิดคลิปเลยอีสัตว์เอาไว้สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับอ้ำอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องอ้ำ Channel ค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิป Q&A กันค่ะ คือเป็นคลิปที่เหมือนคนเขา ขอเข้ามาเยอะนะคะ
ค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะ
ก็คือ
ถามกันเข้ามาว่ามิ้นท์กับอ้ำรู้จักกันได้ยังไงนะคะ ก็คือ ตอนนั้นคือรู้จักกันตอน
แต่ว่าข้อเสียเดียวคือมันไม่
เดี๋ยวกูไปเมนว่าขอบคุณนะอยากเสือกมานานแล้ว
ก็คือเราสองคนรู้จักกันตั้งแต่ม.1 นะคะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
กลัวกล้องมันน่าจะเห็น
รู้จักกันอันนี้จะไม่ได้ว่ารู้จักกันแบบจริง ๆ ยังไงอะไรยังไง
น่าจะประมาณเทอมสองใช
เทอม 2 แล้วก็คบกันมาจนถึงม.6
่
แต่ว่าตอนนี้ก็จะเลิกคบกันแล้วนะคะ
ใช่นะคะส่วนคำถามที่สองนะคะ อ้ำตดบ่อยแค่ไหน
โอ้
ก็
ย
อันนี้ก็ตอบยากนะคะ เพราะว่านับไม่ถ้วนเลยค่ะ
เพราะว่ามันปิดบัง
กิตติศัพท์ กลิ่นตดของอ้ำนี่เป็นอะไรที่เรื่องลือมากๆ
ความสวย ทุกคนรู้อ่ะทุกคนรู้ฉันรู้แฟนคลับรู้
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
โอเค
ถ้าคลิปนี้ทำให้ช่องกูปังขึ้นทำให้ช่องฟ้าปังขึ้นมาได้แต่
มึงต้องเรียกพวกกูมาทุกงาน
ไอ้มึงจะทำอะไร Q&A Q&A
Q&A
ไม่แต่ 1,000 sub กูจะพาพวกมันมากินเลี้ยงข้าวแล้วก็ทำ Q&A
โอ๊ยไอ้มึงมีใครจะ
รีวิวร้านนี้
Q&A อะไรบ้างพูดมาเลย
ถามกูมันก็ได้กูไม่ต้องของช่องมา
โอเค
Q&A เดี๋ยว
ต่อไปเราจะมา Q&A ฟ้านะคะ
คิดยังไงถึงเปิดช่องนี้คะ
คิดไงถึงเปิดช่องนี้นั่นดิคิดไงวะ
เอางั้นมาที่คำถามต่อไปเลยว่าตอนนี้ฟ้าโสดหรือมีคนคุยไหมอะไรยังไงลองเล่าชีวิตช่วงปิดเทอมให้ฟังหน่อย
ฟ้าโสดไหมโสดจริงๆหรือว่าแบบ
ก็ไม่อยากจะพูดแบบคือ
แค่พูด คนนั้นที่คุยด้วยอะเป็นยังไงบ้าง
ทำหน้าเขินอาย
เป็นคนสวยอะนะ
คนนั้นน่ะ
แอนดิวแอนดิว
อะไรโกโกอะไรโกโก
โกโก้กูตะโกโก้ไลกูเอง
ฟ้ามากันที่คนต่อไปนะคะแบมพันเราจะมาถามว่าแล้วสถานะตอนนี้หัวใจสถานะหัวใจของเราตอน
กู
อัปเดตนะจ๊ะ
นี้เป็นยังไงบ้าง
เจ้าของช่อง
ตอนนี้นะคะมีคนคุยแล้วชื่อลีมินโฮก่อนหน้านั้นก็ฮยอนบินคือคุยกันมา 16 EP แล้วก็อยากตอบกันแต่ว่าเขาให้จบก็จบ
ไอ้เหี้ย โอเค หยกดีกว่าหยกมีคนคุยหรือว่า
feel good feel good หยกฟันคุดขึ้นทานให้
กูเคยเห็นในเน็ตเขียนฟันคุดแบบครุฑอ่ะพูดแบบ
มีปีกไง
พูดมาก
เหนื่อยนะทุกคน
ไอ้มึงแบบ
เป็นเจ้าของช่องที่ไม่มีบทบาทอ่ะ
ดูสิ่งที่พวกนางจะทำ
มันกูจะออกรูนูนะ
ไปค่ะทุกคนไปไหนไปก่อกวนที่อื่นต่อคือทุกคนวันนี้ฟ้าเตรียมเมมมาถ่ายประมาณชั่วโมงกว่าตอนนี้เหลือ 12 นาทีถามว่าฝีมือใคร
โอเค อ่าฮะ ฉันเองค่ะทุกคน
เมมกูไม่เหลือแล้ว
ก็คือแบบเรามาทำคลิป Q&A กันนะคือฟ้ายังไม่ตอบเลยเรื่องไปเที่ยวว่าที่ไหนที่ชอบมากที่สุด
อ่ะ ที่ไหนคือที่ฉันชอบสุดอะตอบไม่ได้จริงๆเพราะชอบทุกที่คือแค่เดินออกจากบ้านมันก็
อ่า
happy แล้ว
แล้วเราคือไป
แต่ถ้าเทียบกัน
ไปกี่วันอะไรยังไงเล่าหน่อย
คือว่า ตอนไประนองอ่ะไปมา 6 วัน
อ่า อือฮึ
อันนั้นคือไปทะเลพม่าแต่ว่าไปแบบไปพม่าวันสุดท้ายก่อนด่านปิดอ่ะ
โอเค
คือโควิดแม่งมาคือจะให้ฟังที่ระนองกลับถึงบ้านก่อนเคอร์ฟิว1 วัน
วัน เดียวเนาะ
และทริปล่าสุดที่ไปเขาค้อก็คือไปหลังเคอร์ฟิวปลด1 วันคือกูแบบรอเคอร์ฟิว
อันนี้เขาเอาไปกี่วันนะเล่า
เขาค้อไปแค่3 วัน
ตัวนั้นมินไปกิ่วแม่ปานมานะ
อุ้ยไปกี่แม่ปานมาเหรอ
เออใช่สวยมากแก
โฮมสเตย์ดี
ขอบคุณที่ชมกูอ่ะแล้วมึงไปเที่ยวไหนมาบ้าง
ก็คือ ไปเที่ยวอะไรล่ะอยู่แต่บ้านนะคะคือมันก็ต้องกักตัวเนาะ
สวัสดีค่ะ มึงเราดูหน้าตัวเองได้ยังไงวะ
นี่มันอยู่อีกด้านนึงอ้าวเชื่อมแบตหมดไปแล้วป่ะเนี่ย มันดับไปแล้วอะ
มันดับไปแล้วอะ
สวัสดีค่ะจูบูจูบูจิบิจิบิ
สรุปอัดอยู่
ใครรักหนูขอยกมือขึ้นโอ้ยากเลยออกกล้อง
ต้องซื้อใหม่อ่ะเพราะช่วง EQ&A ว่าบางคนใส่คำนี้กูเลย
มิน ฝาด่าช่องคลิปเพื่อนเอเราอะ
คือว่ามันลบทิ้งได้แต่เสียดายเพราะว่าจะเก็บไว้แหกในอนาคต
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Bam and Heart อีกแล้วนะคะ ก็ เราจะมาทำตัวเป็นชีทบล็อกเกอร์นะคะ
ตอนนี้ปัญหาเว้ยคือยังไม่รู้เลยว่า
อันนี้ของกูปะเนี่ย
มารีจะมาหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้คนดูช่องกูงงแล้วว่าสรุปช่องในช่องใคร
เดี๋ยวพออ้อมาก็เป็นอ้อ Channel เนาะเอ้ยอ้อ
ชอบจังเลยอ่ะรู้สึกตื่นเต้นอ่ะ
ซื้อเอ้ามาแล้วมาเร็ว
เลยนะ เฮ้ยมันโฟกัสหน้ากูมึงดูนะ
เร็ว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 
นี่มันจับหน้ากูอยู่คนเดียว อ่ะมาแบบเนียนๆไม่ปลอมไม่ปลอม อุ้ยใครมา ปลอมจบเลยแล้วคือว่าเมื่อกี้แนนเดินมาจังหวะที่เปลี่ยนเมมคือเมื่อกี้มันดีมากตอนที่พวกมึงเดินกันมาแล้วกูจอดแต่คือบอกว่าเฮ้ยถ่ายไม่ทันอยากได้อีกรอบนึงแต่พอแบบพออีกรอบนึงก็เป็นแบบเมื่อกี้ปลอมวันนี้ทุกคนคือเรานัดมาเพื่อส่งอันนี้เข้าเรื่องจริงจังแล้ววันนี้เรามาปาร์ตี้ส่งหาขึ้นดอยนี่ว่าที่หมอมช คือว่าวันนี้เราจะไปกินร้านชื่อ
ไม่รู้ไม่มีใครรู้จริงๆเว้ย
คุณจะถ่ายรีวิวร้านแต่กูไม่
กูถามแทบตายไม่มีใครรู้ชื่อร้านเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอไปถึงหน้าร้านเดี๋ยวแปะชื่อร้านไว้ปัง
คนร้านปิดแล้วฮะ ได้คอนเทนต์เลยนะ
คือเราจะไปกินร้านนั่นแหละทุกคนมันเป็นร้านอาหารเกาหลีบุฟเฟ่ที่แบบหัวละ199ใครๆเข้าไปก็คือแบบว่าคุ้มมากคุ้มนักคุ้มหนาคุ้มว่าวังอลังการก็เลยว่าโอเคเราต้องไปเปิดใหม่แล้วก็ถิ่นเราแถวนี้แถวปิ่นเกล้า ตอนนี้คณะของเราก็มูฟมาถึงเมเจอร์แล้ว ดูความเยอะเยอะเวอร์วังอลังการของประชากร
เยอะสิ่งเยอะสิ่งเลยเนี่ย
เรากำลังจะพาทุกคนไปกินร้านเกาหลีที่บอกว่าไม่รู้ชื่อร้านนั้นนั่นแหละ
กูจะขำเลยนะถ้ามันปิดเอ้ยมันเปิด
มันชื่อร้านว่า Hotpokki เหรอคือว่าเริ่มเดิมทีที่ว่าเราเลือกร้านมากินร้านนี้กันเพราะว่าเจอโพสต์หนึ่งในทวิตคือเขาโพสต์ไว้ว่าแบบเขาก็พูดถึงร้านนี้แล้วแบบเฮ้ยมันน่ากินมากแล้วมันไม่แพงก็เลยยกฝูงมากินร้านนี้
วันนี้เราก็ถึงร้านนี้แล้วนะคะ ชื่อร้าน Hotpokki นะคะ เอาไม่พูดนะ
กูพูดไปแล้ว
งอน
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคือมันเป็นคนแบบเนี้ยทุกคน
อุ้ยกูดูคนนั้นบ่อยมึงเขากินอร่อยมากเลย
ไม่เพราะว่าแบมอะอยากทำ ASMR ไง
มึงกูอยากทำเอแล้วมามากเลยมึงคนนั้นเขากินอร่อยมากเขาเป็นคนเกาหลีที่กินแบบกินเผ็ดเก่งมาก
มาได้โตแล้วไปกู้ ก็คืออย่างนี้ทุกคนจานเขาจะให้เรามาแบบนี้ ไหนนั้นโชว์หน่อย
นี่ค่ะ
ไอโชว์เนี่ยใส่ท็อปปิ้งไอกระบวยเล็กๆเนี่ยใส่ซอสเดี๋ยวเราไปดูกันว่าท็อปปิ้งเขามีอะไรบ้าง ท็อปปิ้งหน้าตาประมาณนี้จ้า อันนี้อาหารทุกคนประมาณนี้ เป็นจับแชร์กับข้าวปั้น อันนี้คือซอสเนี่ยเขามีสูตรให้เธอข้างบน
ไหน
อันนี้น่ากินอ่ะครีมซอส เฮ้ยอยากกินกิมจิเฮ้ยอันนี้มันไว้ให้กินกิมจิหรือไว้กินซอส
ไม่ก็มาผสมกันก็ได้ไหม
มันจะอร่อยใช่ไหมอ้ำ
เราก็ลองดูอ่ะ
ให้อ้ำผสมจะได้กินไงจับปินจับนี่จับปินอันนี้โอเด้ง เป็นไง
อร่อยอ่ะเหมือนเล่นมา
คุ้มนะเนี่ยเธอ199มาได้อย่างเงี้ยคือซอสที่ฟ้าผสมมาเว้ยตามสูตรที่เขาบอกคือคนให้คะแนนมันยังไงวะไม่รู้เหมือนกันน่าจะอร่อยแล้วมั้ง
ไหนมาชิมชิมชิมขอชิมกิมจิคือร้านอาหารเกาหลีกิมจิจะต้องดีเว้ย ถูกปะ ยิบตะเกียบไม่มีความจับขนาดแต่มันนิดเดียว ถ้าใครชอบกิมจิเปรี้ยวๆอ่ะได้อันนี้เปรี้ยวอร่อย งำ
เปรี้ยวจี๊ดเลย
แต่ฉันชอบกินคือถ้าเกิดว่าแกเป็นคนที่ชอบกินผักดองแบบไทยๆเปรี้ยวๆอ่ะแกจะชอบกิมจิแบบนี้แต่ฉันชอบกิมจิเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยกินแล้วเจริญอาหารแขกรับเชิญคนสุดท้ายเรามาแล้วทุกคน อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะมันลูกใหญ่ลูกโตมากเลยอ่ะ
มันบดหรือชีสนี่แหละ มีอยู่สองอย่างหน้าตาคล้ายกัน
มันเหมือนลูกชิ้นปลาห่อชีสอ่ะ
มันบดเฉยๆวะ
มันเหมือนลูกชิ้นปลาห่อชีสเลยทุกคน ไม่หายแล้วนะจะกิน
ทุกคนก็คือเรากินจนมันจะเสร็จแล้วนะคือมันอิ่มมาก
ให้ดู เฮ้ยมันอร่อยนะแต่มันอิ่มลมอ่ะ อืดไปแล้วหนึ่งลาย
เป็นไข่ปลาอุกเลยเนี่ย
มีใครรู้จักไข่ปลาอุก มาที่แม่ก็มาไข่ปลาอุกเนี่ย
อธิบายเลย
คือท้องไม่มีตัวอ่อนแบบเหมือนในท้องในมดลูกมึงอะมีอะไรโตสักอย่างที่โตขึ้นเรื่อยๆแต่มันไม่มีเด็กเว้ยมันแบบเป็นเม็ดเชี่ยอะไรก็ไม่รู้อยู่อะสภาพที่อยู่ในท้องมันจะเหมือนไข่ปลา
และโต๊ะนู้นนะเขาก็จูจีอยู่สองคนเหมือนคนปกติ ส่วนโต๊ะเนี่ยเหมือนคนบ้า หมอพยาบาลหมอฟันหมอโปรแกรมเมอร์มึง
ฟู้ดใจ
ฟูไซกู
คนบ้า
ไม่แม่ลูกอ่อนใช่กูเป็นแม่ลูกอ่อน
เลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่อันนี้เว้ยอะไรหน้าห้องบันทึกไอ้นี่ใช่ปะนี่
เนี่ยนะอีคนเนี้ยอีคนเสื้อขาวอ่ะอีดอยเนี่ยมันบอกดิฉันเป็นแม่ลูกอ่อนแต่อย่างน้อยยังมีโอกาสได้เป็นแม่มันแต่มึงไม่มีลูกหรอกค่ะ
คนดูแลเบาหวานคนท้อง ชอบไอ้นะ
ท้องเลยนะไข่อะไร
ไข่ปลาอุก เนี่ยทุกคนคือว่าเมื่อกี้อีเนี่ยอีเสื้อขาวชื่อมารีทุกคนคือมารีกับดิฉันน่ะเถียง คือทุกคนเราเถียงกันว่าไข่เนี่ยสุกหรือดิบเข้าใจไหมว่าเรามันเป็นร้านที่ต้องต้มในหม้อฉันก็บอกว่ามันยังดิบเฮ้ยไข่อ่ะมันไข่ต้มหรือมันไข่ดิบมารีก็แบบหยิบอยู่ดีก็แบบ หมุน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 อะคือถามว่าใครจะเข้าใจมันนั้นลุกขึ้นมาอยู่ดีแล้วก็หมุนไข่
อยู่นางก็มา
อ๋อ
อยู่ดีนะก็หมุนไข่แล้วก็บอกว่าอ๋อเนี่ยไข่
Physical
แล้วก็บอกว่าอ๋อเนี่ยไข่สุกฉันก็ไม่เชื่อฉันก็หยิบขึ้นมาตอกอ๋อไม่สุกจริงๆเว้ย ก็คือว่ากินของคาวเสร็จแล้วงานของหวานก็ต้องมาต่อมารีเว้ยเป็นผู้ใหญ่ใจดีของวันนี้ทำไมมึงถึงเลี้ยงอัตยูพวกกู
เพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีใครไปเป็นเพื่อน
เออใช่ไหม
ไม่ใช่คือพอไม่มีใครเป็นเพื่อนใช่ปะเราก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหาเว้ย
ก็ไม่ ถูกต้องมารีมึงเดินจูงอ้ำอีกรอบนึง
เหมือนแม่ลูกมาก
เหมือนแม่ลูกกันนะ มารีอ้ำเหมือนแบบแม่ลูกมากันอะ
เหมือนแม่ลูกเมื่อกี้ฉากฉุดกระชากลากถูคือเหมือนมาก อย่างนี้
การส่วนตัว
กูไม่กล้าเลยเดี๋ยวนี้
เห็นไหมเห็นจุดแดงๆนี่ป่ะมันมาจากปากอีอ้ำอ้ำมันสำลักแล้วมันก็พ่นอ่ะอ้ำเช็ดให้กูด้วย น่ะตัวเล็กสุดมาตั้งแต่
ตั้งแต่ม.ต้นจนมหาลัยอ่ะ
แต่มึงเคยเป็นคนตัวสูงสุดตอนประถม เฮ้ยทุกคนดูแม่ลูก
ใกล้จะ
ทุกคนเจ้าของช่องมันจะไปแล้วอ่ะ
กูไม่ได้เป็นเจ้าของช่องกูเป็นแค่เพื่อนเจ้าของช่องนะคะ
น่ารักที่สุดกูต้องไปส่งมึงที่ไหน
อะไรไปส่งอะไร
หมายถึงว่ามึงจะกลับเหรอจะไปส่งที่ไหน
นี่ไงรถตู้ข้างหน้านี่ไง
ป่ะเดี๋ยวไปส่งอ้ำกันก็คือหวังว่าเราจะได้มา vlog ด้วยกันอีกเนาะ
ได้เลยนะ
Vlog
เอา vlog โอเคก็คือเราสองคนเนาะอ้ำ and ฟ้า Channel เนาะ
ตึง คืออะไรวะ
ทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราก็สนุกกันมากๆหวังว่าคนดูก็จะสนุกกับเราด้วยแล้วกันเนาะเก็บไปแล้วนะ
บ๊ายบายช่วย